ภาพของเด็กๆเล่นปาหิมะ ปั้นสโนว์แมนตัวโต คู่รักเดินโอบไหล่ท่ามกลางหิมะตกในเช้าวันคริสต์มาส อาจเป็นเพียงภาพในอดีตให้ใครหลายคนได้ระลึกถึง เพราะทุกวันนี้บรรยากาศของ White Christmas อาจจะไม่ขาวอีกต่อไป เมื่อภาวะโลกร้อนทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในปีนี้องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกคาดการณ์ไว้ว่า 2024 จะทุบสถิติเป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ สอดคล้องกับการรายงานของอุตุนิยมวิทยาสหรัฐที่ออกมาบอกแล้วว่า พื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศอาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 10-15 องศาเลยทีเดียว โดยพื้นที่ในฝั่งตะวันตกของอเมริกา รวมถึง阿拉สกาและฮาวาย สภาพอากาศจะเกิดความอบอุ่นขึ้นอย่างผิดปกติ ในแคนาดาเองก็เกิดความแปรปรวนทางสภาพภูมิอากาศเช่นกัน จนทำให้กิจกรรมสนุกๆบางอย่างที่เคยทำในช่วงคริสต์มาสก็ไม่สามารถทำได้อีกต่อไป โดยปกติแล้วในช่วงคริสต์มาสของทุกปี ผู้คนในมหานครมอนทรีออลจะออกมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งในลานอย่างสนุกสนาน แต่ปลายปีที่ผ่านมาสภาพอากาศที่อบอุ่นเกินไปทำให้พวกเขาอดสนุกในช่วงวันหยุด
Qu'à l'habitude.
C'est une année exceptionnelle, faut le dire, effectivement. Je me souviens pas qu'on ait ouvert les patinoires aussi tardivement dans l'année. Normalement, là, notre target, notre but visé, c'est toujours pour le temps des fêtes. Donc, on veut les ouvrir 21, 22, 23 décembre pour que les gens qui sont en congé des fêtes puissent profiter des patinoires. Malheureusement, cette année, c'est allé à la mi-janvier.
It's an indicator of climate change that people can relate to a bit better, right? So normally when we talk about climate change in the news, we hear, 1 degree of global warming or 2 degrees of global warming, but that means drastically different things depending where you are on the planet, right? But this, looking at something like the length of the outdoor skating season, it makes it relatable, and people can also see how the skating season's changed in their lives and look into the future based off, projections of climate change.
สถาบันวิจัยทางสภาพภูมิอากาศในสหรัฐ ได้เก็บข้อมูลเมืองหนาว 901 แห่งจาก 123 ประเทศ พบว่าครึ่งหนึ่งของเมืองที่เคยศึกษา เคยมีอากาศหนาวเกินจุดเยือกแข็ง หรือ 0 องศาเซลเซียส แต่ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาอากาศอบอุ่นจนเมืองเหล่านี้มีความหนาวสูงสุดไม่เกินจุดเยือกแข็ง นั่นหมายความว่าในหลายเมืองหิมะไม่ตกในช่วงคริสต์มาสมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ขณะเดียวกันผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่ได้ทำให้คริสต์มาสไร้หิมะอย่างเดียวเท่านั้น แต่บางพื้นที่กลับมีความหนาวเย็นที่ผิดปกติ อย่างในฝั่งของตะวันตกของสหรัฐ จะหนาวขึ้นสวนทางกับอีกฝั่งตะวันออกอย่างผิดปกติ รวมถึงในยุโรปเช่นกัน ดูได้จากบรรยากาศล่าสุดในกรุงปารีสของฝรั่งเศส หิมะเริ่มตกในกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปกคลุมมหาวิหารซาเครเกอร์อย่างสวยงาม ทำให้นักท่องเที่ยวและชาวปารีสในย่านมงมาร์ตออกมาถ่ายรูปร่วมกัน
Je suis très content, hein, ça fait longtemps que je n'ai pas vu Paris comme ça. Paris, c'est très, très belle. Oui, il y a une neige, c'est très, très belle.
แม้บรรยากาศ White Christmas จะสร้างความสนุกสนาน แต่ก็ทำให้หลายคนอดประหลาดใจไม่ได้ เพราะถือว่าหิมะตกเกิดขึ้นไวกว่าปกติหลายสัปดาห์ จนทางการต้องออกมาประกาศงดให้บริการเส้นทางเดินรถไฟ และบริษัทหลายแห่งจำต้องให้พนักงานหยุดงาน ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งทั่วโลกพยายามแก้ปัญหาดังกล่าว โดยจากข้อตกลงปารีสเมื่อปี 2015 โลกตั้งเป้าจะเข้าสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ภายในปี 2050 แต่นับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดใกล้เคียงที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้เลย